สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะคลำแบบเน้นๆหยิบใบเคราะห์แบบจัดเต็ม หนึ่ง คู่นะครับ วันนี้มองไปที่ฟุตบอลดิวิชั่นสองของนอร์เวย์ครับห้าทุ่มตรงคือวันจันทร์แบบนี้อันดับ สิบเอ็ด ครับเจิฟครับจะพบกับอันดับสามซองดาวนะครับเจิฟนี่ชนะหนึ่งแพ้สี่ครับส่วนซองดาวห้านัดล่าสุดไม่แพ้ใครครับชนะสามเสมอสองนะ head to head ซองดาวดีกว่าเล็กๆครับห้าเกมล่าสุดที่ดวลกันเนี่ยซองดาวชนะหนึ่งเสมอไปสี่ไม่เคยแพ้ให้กับเจิฟเลยนะครับดูเจิฟครับวันนี้ใช้อาคิมลาติฟูครับไมเคิลไบดูและก็โอเล่ฮาเบสตัดนะครับส่วนซองดาวมีมาตินโรเซตครับอีโก้ออกบูและคริสโตเฟอร์โฮเวนนะครับคู่นี้ซองดาวบุกไปบังคับชนะเจิฟครับสกอร์อะไรก็ได้แฟนๆเฮลั่นๆเลยแต่ถ้าเสมอนี่พังทั้งแถบซึ่งดูแล้วเจ๊ดำมองว่าโอกาสเสมอก็มีนะแต่ถ้าเป็นผู้ชนะเนี่ยซองดาวประตูเดียวพวกเขาเบียดเบียดน่าจะพอไหวอยู่แล้วฟอร์มหลังก็เหนือกว่าทั้งนั้นเจิฟด้วยนะเจิฟนี่แพ้รูดมาตลอดเลยในช่วงห้านัดหลังสุดนะครับเพราะวันนี้ดูแล้วซองดาวบุกไปเบียดหนึ่งประตูน่าจะพอทำได้มองทีมเยือนครับซองดาวครับและนี่คือเจ๊ดำคลำเป้าแบบเน้นๆดิวิชั่นสองนอร์เวย์ซองดาวฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแลหน้าจอแอบไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ